ทีนี้มาถึงเพลงโปรดของเรา นะอยากมีใครสักคนร้องเพลงนี้ให้เราฟัง ไม่มีใครร้องให้ฟังก็ร้องเองก็ได้ <laughs> เป็นเพลงนางฟ้าของพี่พี่ etc เหมือนเดิมนะคะ เสียงอาจจะ ต่ำไม่ถึงในบางช่วง ก็ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวเราลองมาฟังกัน เห็นหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ รู้หรือเปล่าใครเขามองอยู่นะ มองใบหน้าเธอ มองจ้องเธอเหมือนโดนสะกด โอ้ย ฝันหรือเปล่านะ คงไม่น่ารู้ว่าคนอื่นเขาก็มองนะ กลัวเธอถูกจับจ้องไปด้วยสายตา ถ้าเขามีเวทมนต์ทำให้เธอประทับใจ ต่างกับฉันมีแค่ใจขอให้เธอกรุณาโอ้โห ถ้าฉันควรจะไปที่ใดใครคงอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า ใครเคยบอกมาตลอดนะรักเป็นเพียงเรื่องของหัวใจนะมีอำนาจใดดลให้ใจเธอได้โปรดฟัง แค่ให้เธอรู้ให้เธอเห็นใจฉันอยากเป็นของของเธอนะ ขอโอกาสสวรรค์เห็นใจสักครา ถ้าเขามีเวทมนต์ทำให้เธอประทับใจ ต่างกับฉันมีแค่ใจขอให้เธอกรุณา โอ้โห จะควงเธอไปที่ใดใครคงอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า